สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่กระเช้าขาลงจากภูเขาเทียนเหมินซานหรือภูเขาประตูสวรรค์นะครับ วันนี้เราซื้อตั๋วขึ้นมา 225 หยวนนะครับ ก็1,000 กว่าบาท แต่ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ดูถนนนะครับ สวยมากเลยนะครับ แต่เราเข้าไปดูตรงช่องประตูเทียนเหมินซานไม่ได้เพราะว่าเดือนมีนาหิมะตกนะครับเขาก็ปิดประตูแล้วก็เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ ขากลับ อากาศเย็นมากวันนี้ก็มีหิมะตกนิดหนึ่ง ประตูจะอยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงไฮไลท์ของเขาจะอยู่ตรงโน้นนะจะมาอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เห็นช่องนะเห็นช่องบนเขานะครับช่องบนเขาเล็กๆนั่นแหละครับ เราต้องนั่งรถขึ้นนะครับ ต้องนั่งรถขึ้น แต่ช่วงเดือนนี้เขาปิดนะครับ ผมถามแล้ว ดูถนนหนทางก็ทำให้เราได้ดีดีมากนะครับ ก็สะดวกสบายในการเดินทาง กระเช้าที่ผมขึ้นมานี้ก็ ใช้เวลาประมาณ 40 นาที แล้วก็เป็นกระเช้าที่ยาวที่สุดในโลกประมาณ 7 กิโลนะครับ ผมว่าคนจีนเขาก็เก่งมากนะครับ อย่างเขาทำถนนให้เรา เดินไปรอบเขาก็ รอบหน้าผา ผมเห็นแล้วก็เขาก็ทำเสายื่นออกไปทำสลักยื่นออกไป แล้วก็เทพื้นปูนนะครับ เขาลงทุนให้เรามากนะฮะแต่ผมว่าอย่างมาที่นี่1,000 กว่าบาท ผมว่าไม่แพง ผมว่าไม่แพงคุ้มค่านะครับ ถ้าไปจางเจียเจี้ยนี่ก็ มันก็ผมว่าสู้ที่นี่ไม่ได้นะสำหรับผมให้คะแนนที่นี่10จางเจียเจี้ยเอาสัก7ก็พอนะครับ แพงด้วยจางเจียเจี้ยกระเช้าขึ้นก็แพง 76 หยวนขาลงก็ 72 หยวนอะไรก็จ่ายเท่านั้น แล้วก็ค่าซื้อตั๋วไปจางเจียเจี้ยก็ 248 หยวน ก็ถือว่าแพงโอกาสนะครับ1,000กว่าบาทนะครับ1,200 1,300นะครับ ตอนนี้เป็นขาลงแล้วก็กระเช้าต้องไปผ่านด่านตรงโน้นที่เห็น ไกลๆนะครับ ต้องไปผ่านจุดโน้นก่อนนะฮะเป็นอีกสถานีหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ลงนะฮะเราไม่ลง ก็ เราก็ต้องนั่งผ่าน ตรงนั้นอีกแล้วค่อยไปลงที่เมืองจางเจียเจี้ยนะครับ สวยมากครับสวยมาก ตอนสายๆนี่มีหมอกนะฮะมีหมอกแล้วก็เรามองเห็นเฉพาะยอดเขาเห็นเฉพาะสายสลิง ผมรู้สึกว่ามันคล้ายว่าตอนนี้ผมลอยอยู่ในสวรรค์อะไรอย่างนั้นนะครับ สวยมากครับ中国很漂亮我爱中国ประเทศจีนสวยงามมากผมชอบประเทศจีนครับ